Continue Cafe คาเฟ่ feel เหมือนอยู่เขาใหญ่นะคะ แต่ว่าพิกัดอยู่ที่ปทุมธานีก็อยู่ปทุมนะคะ
เราเองค่ะ
ขับออกจากบ้านมานะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลภายในร้านนะคะ
ค่ะ
ตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลค่ะ ถ่ายมุมไหนนะคะ ก็น่ารักไปหมดเลยค่ะที่นี่นะคะยังให้น้องหมาเข้ามาได้ด้วยนะคะ
และ
น่ารักมาก ที่นี่นะคะเป็นทางคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยคอนเทนต์แบบเรานะคะ
สายค่ะ
ก็ไม่พลาดค่ะ วันนี้นะคะ ได้เก็บรูปสวยๆมาเยอะเลยค่ะและมุมที่สุดฮอตสุดฮิตนะคะ
และ
มาที่นี่นะคะ ก็ต้องถ่ายก็คือมุมนี้ค่ะมุม
เป็นค่ะ
signature ของทางร้านนะคะ ใครมาที่นี่ก็ต้องถ่ายคาเฟ่ที่นี่นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มนะคะ ใครหิวๆนะคะ ก็หิ้วท้องมากินที่นี่ได้เลย ส่วนการเดินทางนะคะ
ค่ะ
แนะนำเป็นรถยนต์ค่ะ แล้วก็มาตาม map ได้เลยนะคะมีที่จอดรถให้เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
และคนก็ค่อนข้างที่จะมาเยอะกันแล้วนะคะ ใครที่ว่างวันธรรมดานะคะ
ค่ะ
แนะนำนะคะ เป็นวันธรรมดาจะดีมากเลยค่ะ มาถ่ายรูปก็ฟินแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่ถ่ายมุมไหนก็สวยแสงก็ดี Continue Cafe คาเฟ่ปทุมธานีค่ะ
คอน